โอเคครับ ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับวันนี้ก็มีอัปเดต หลังครบรอบ100วันมาเนาะ ก็มันก็จะมีแจกเป็นตัวของโอ้ยผมกดผิด ประดับกับตัวแดงบวกเนาะ ผมกดผิดขอโทษครับ เดี๋ยวเรามาพูดที่ประดับกันก่อนเนาะ สิ่งที่แนะนำให้มีอันแรกๆนะครับผมจะแนะนำเป็น ประดับชุบครับ อันนี้นะอันนี้ใช้ได้ในระยะยาวครับ แนะนำให้มีอันนี้ก่อนนะ มันจะมี tier ใกล้ๆนั่นคือประดับอมตะครับ ตอนนี้ก็จะมีคนที่นิยมใส่ อมตะคู่กับชุบเนาะ แต่ว่าอนาคตเนี่ยได้ใช้อันนี้ยาวแน่นอนครับ มาที่อันต่อมาครับที่น่าสนใจก็คือ ประดับเทพของ PVE นะคือลด cooldown นะครับอันนี้นะครับ แล้วก็จะมีประดับ ลบ buff ด้วยนะ ผมหาแป๊บนะครับ อันนี้ไม่ใช่ครับ สักครู่นะ อันนี้เป็นล้าง buff นะอันนี้นะครับ อันนี้ก็น่าเลือกเหมือนกันนะถ้าเกิดคุณมีพวกชุบพวกอะไรนั้นแล้วนะ แล้วก็อันต่อมาครับลดเกรดครับเพิ่มเกรดครับ ตีกระจายครับ แล้วก็ตีเพิ่มเกรดครับ ตีเพิ่มเกรดเนี่ย ไม่ต้องมีก็ได้ครับตีกระจายนี่ไม่ต้องกดครับ ตีเพิ่มเกรดเนี่ย จริงๆมันก็ไม่ได้จำเป็นนะครับ ถ้ามีประดับอื่นเหลือๆก็ค่อยเลือกมาใส่เชก็ได้ครับอันนี้นะครับ แล้วก็ตีลดเกรดอันนี้ครับเหมาะกับทีมถึก arena ครับเอาไว้แก้ทีมถึกนะ มีติดบ้านไว้ก็ได้ครับเพื่อเอาไว้ตีลดเกรดเขานะ เพื่อให้ ultimate เขาไม่เต็มนะครับประมาณนี้ <coughs> เดี๋ยวเรามาเจาะที่ตัวเนาะ ตัวที่เลือกที่ ตัวที่น่าเลือกที่สุดในนี้นะครับผมคิดว่าเป็นโคเซตแดงนะครับ เพราะว่ายังไงอนาคตเราควรมีครับเพราะว่าตัวนี้เป็นตัวตีระยะไกลและใช้ยันยาวนะครับ เดี๋ยวจะมีคอนเทนต์นะครับที่ขยายคนที่มันจะเป็นแบบ ที่ตัวตีไกลมันจะดีกว่าตัวตีใกล้อะไรประมาณนี้ครับ ถ้าไม่มีก็กดมาแล้วกันนะครับ มาที่หมิงครับหมิงเนี่ยเป็นตัว CC นะครับโคตรเก่งครับตัวนี้เซอินครับไม่ต้องเลือกครับ วันเดอร์ครับ วันเดอร์ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัว arena นะครับเขาจะมี skill รวบนะครับแล้วก็มีตายเกิดมั้ง เป็นอมตะมั้งถ้าผมจะไม่ผิดนะครับโอเคประมาณนี้กัน หลักๆวันนี้เราจะมาสู่จุดสุ่มจูจูกันนะครับ ผมมีงบอยู่ 5,000 ไม่รู้จะออกก่อนไหมนะครับ ว้าวได้ไป400นะครับ ไหวปะเนี่ย5,700
Curious about your fate?
แล้วผมก็จะมี ผมมีอันเก่าอยู่10นะ ไปครับ เวลาสักครู่นะ โอเคครับ กด skip เลยก็ได้ครับ แตกบอกเลย เดี๋ยวผมลดเสียงเกมแป๊บนึงครับ มันจะดังไหมนะ โอเคครับ ไปต่อ
Curious about your fate?
ไปต่อครับ โอเคครับทอง มันยังพอได้ไง ยังพอได้กับสีฟ้าเมื่อกี้นะครับ ไปเร็วๆกันเลยแล้วกันนะครับ จะแดงหรือเปล่าแค่นี้ดีกว่านะครับ ไม่แดงหรอก ผมอยากรู้ว่ามันจะแดงเร็วดีหรือเปล่าเหลืออีก4,600นะ ไปต่อครับ อุ๊ย มาแล้วครับทุกคน จะได้จูจูหรือเปล่านะครับ ว้าว ได้วันเดอร์นะครับวักกี้วันเดอร์ฟ้านะ เอามาแล้วครับ
Weep. I will become your guiding light.
ออกแล้วครับ 30 โลนะครับ จัดไป โอเคละ 30 ไม่เสียเยอะนะครับ กด skip ไปเลยกันนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ร้านเนี่ย
Oh my, looks like you could use some new items. Come have a look around.
มีของมาขายนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ทางไหนวะ อ่ะ นี่นะครับ กล่องนี้เหมือนจะลุ้นใบนะครับ มันจะมีใบทั่วไป ใบเขียวนะครับ ใบฟ้าใบแดงครับ มันเหมือนจะเอาไปตีอาวุธเนาะ แล้วก็ได้ option เพิ่มมา3 option นะ แล้วก็รีออฟไปรัวนะ สัปดาห์นึงซื้อได้5ครั้งนะ คือสัปดาห์ละ2,000 บี้นะครับ โอเค คลิปนี้ก็คงประมาณนี้นะครับ ตัวที่น่าเลือกก็ตามที่บอกไปเนาะ ก็จะเป็นตัวของ โพเซตก่อนตัวที่หนึ่งนะครับหรือคุณไม่อยากได้ครับ ก็วันเดอร์กับหมิงเนี่ยจะเป็นตัว PVP ทั้งคู่นะครับเซอินไม่ต้องเลือกก็ได้ครับ เพราะว่ามันมีแจกเนาะ2 ล้านนะครับ ส่วนประดับนี้ก็ <coughs> ถ้า PVP หลักๆก็ชุบกับอมตะครับ ลคูดาเนี่ยเป็นของ PVE เนาะ เล่นเกตเนี่ยเอามาใส่เป็นบางตัวได้ครับ โอเคก็ประมาณนั้นแล้วกันนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ